สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวด่วนข่าวร้อนมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เป็นข่าวของการล่มสลายอย่างฉับพลันของประธานาธิบดี บาซาอันอัสซัดนะครับของซีเรียหลังจากสู้รบกับฝ่ายต่อต้านมาร่วม 14 ปีถือเป็นช่วงเวลาสำคัญของสงครามกลางเมืองในซีเรียปะทุขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2554 นะครับ จนถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับก็เป็นการล่มสลายอย่างฉับพลัน ของรัฐบาลซีเรียนะครับ ตามข้อมูลในวิกิพีเดียระบุว่าสงครามในซีเรีย หรือว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียนั้น ได้ฆ่าชีวิตคนไป ราวๆ 600,000 กว่าคนในจำนวนนี้เป็นพลเรือนประมาณ 300,000 คน ส่วนผู้มีชีวิตอยู่กลายเป็นผู้พลัดถิ่นในประเทศ 6.6 ล้านคน ซึ่ง เปิดช่องให้มหาอำนาจต่างชาติเข้ามามีบทบาทในสงคราม โดยมีลำดับเหตุการณ์สำคัญก่อนที่ฝ่าย ต่อต้านหรือกลุ่มกบฏประกาศโค่นรัฐบาลสำเร็จในวันนี้นั้น ปีพ.ศ. 2554 การประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีอัน ซาดที่ปกครองประเทศตั้งแต่ปี 2543 เริ่มแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วทางการตอบโต้ด้วยการส่งกำลังความมั่นคงกวาดจับและใช้กระสุนจริง ผู้ประท้วงบางคน ลุกขึ้นจับอาวุธและตั้งกองกำลังขึ้น เป็นกลุ่มต่อต้านติดอาวุธโดยในภายหลังได้รับการสนับสนุนจาก ชาติตะวันตก และ ทูเคียหรือตุรกีที่มีพรมแดนติดทางเหนือของซีเรีย ปีพ.ศ. 2555 แนวร่วม นุสราซึ่งเป็นเครือข่ายในซีเรีย อันกออิดะวางระเบิดครั้งแรกในกรุง ดามัสกัสแนวร่วมนี้เริ่มมีอำนาจและเผยแผ่ แนวคิดชาตินิยม ประชาคมโลกได้ประชุมในนครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์และเห็นพ้องว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยน ผ่านทางการเมืองแต่ตกลงกันไม่ได้ว่าจะดำเนินการอย่างไร ประธานาธิบดี อันชาด ใช้ปฏิบัติการทางอากาศถล่มฐานที่มั่นฝ่ายต่อต้านขณะที่ฝ่ายต่อต้านยึดพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นการสู้รบทวีความรุนแรง เป็นเหตุนองเลือดของทั้งสองฝ่ายในปีพ.ศ. 2556 กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ในเลบานอนช่วยให้รัฐบาลซีเรียมีชัยชนะ ในเมืองอันกูซี ทางตะวันตกของซีเรียที่อยู่ใกล้กับเลบานอนทำให้การลุกคืบของฝ่ายต่อต้านหยุดชะงัก และแสดงให้เห็นถึงบทบาทของฮิซบอลเลาะห์ในซีเรีย รัฐบาลสหรัฐอเมริกาประกาศว่าหากมีการใช้อาวุธเคมีในซีเรียสหรัฐจะถือว่าเป็นการล้ำเส้น แต่เมื่อมีการใช้แก๊สโจมตีที่มั่นของฝ่ายต่อต้านในกรุง ดามัสกัสทำให้พลเรือนเสียชีวิต 10 กว่าคนกองทัพสหรัฐไม่ได้ดำเนินการใดๆ ในปี 2557 กลุ่ม รัฐอิสลามหรือ IS ยึดเมืองลักกาทางตะวัน ออกเฉียงเหนือของซีเรียได้อย่างสายฟ้าแลบก่อน แผ่ขยายไปอีกหลายพื้นที่ในซีเรียและอิรัก กลุ่มกบฏในเมืองฮอม ยอมจำนนต่อกองกำลังรัฐบาลและยอมถอนกำลังออกไป อย่างชานเมืองนับเป็นการพ่ายแพ้ในเขตเมืองครั้งใหญ่ เป็นครั้งแรก รัฐบาลสหรัฐอเมริกาตั้ง พันธมิตรต่อต้าน IS และเริ่มใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศช่วยให้กองกำลังชาวเคิร์ด สามารถหยุดยั้งกระแส IS แต่สร้างรอยร้าว กับทูเคียที่เป็นพันธมิตรสหรัฐแต่ขัดแย้งกับกลุ่มเคิร์ดต่อมาปี 2558 ฝ่ายต่อต้านเริ่มยึด พื้นที่ได้มากขึ้นรวมถึง เมืองอิดลิบทางตะวันตกเฉียงเหนือ เนื่องจากได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือด้านอาวุธจากต่างประเทศ รัสเซียเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนรัฐบาลซีเรียด้วยการใช้ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศฝ่ายต่อต้าน ในปี 2559 ทูเคีย ซึ่งเกรงว่ากลุ่มเคิร์ดกำลังลุกคืบบริเวณพรมแดนด้านซีเรียเปิด จากบุกร่วมกับฝ่ายต่อต้าน ที่เป็นพันธมิตรทำให้เกิดพื้นที่ใหม่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทูเคีย กองทัพซีเรียและพันธมิตรขับไล่กลุ่มต่อต้าน ออกจากเมือง อนเปโปซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดของรัฐบาล แนวร่วม นุสราแยกตัวออก จาก อัลกออิดะห์และพยายามสร้างภาพลักษณ์เป็นกลุ่มสายกลางมีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้ง จนกระทั่งในที่สุด ฮายัตตาลี อันซามหรือ HTS ในปี 2560 อิสราเอลยอมรับว่าใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในซีเรีย หวังบั่นทอนความแข็งแกร่งของอิหร่านและพันธมิตร กองกำลังนำโดยกลุ่มเคิร์ด ที่มีสหรัฐ สนับสนุนยึดเมืองลักกาจากกลุ่ม IS ประกอบกับมีการบุกรุกโจมตีกองทัพซีเรียส่งผลให้ IS ถูกขับไล่ออกจากดินแดนยึดครองเกือบทั้งหมด ในปี 2561 กองทัพซีเรียยึดเมือง คูต้าทางตะวันตก เฉียงใต้ของประเทศคืนจากกลุ่มกบฏ ตามด้วยการยึดคืนเมืองต่างๆทางตอนกลาง รวมถึงเมืองดารา ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏทางตอนใต้ ต่อมาในปี 2562 กลุ่ม IS สูญเสียพื้นที่สุดท้ายในซีเรีย แต่สหรัฐยังคงกองกำลังบางส่วนไว้ในซีเรียเพื่อป้องกันพันธมิตร ชาวเคิร์กถูกโจมตี ต่อมาในปี 2563 รัสเซีย สนับสนุนการลุกคืบของรัฐบาลซีเรียจนกระทั่งมีการทำข้อตกลงหยุดยิงกับทูเคีย ส่งผลให้การสู้รบตามแนวหยุดชะงักโดยรัฐบาลซีเรียยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่และเมืองใหญ่ทุกเมือง ฝ่ายต่อต้านยึดครองพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ กองกำลังที่ทูเคียสนับสนุนยึดครองแนวพรมแดนและกลุ่มเคิร์ดยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี 2566 กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 จุดชนวนการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนเป็นเหตุให้ฮิซบอลเลาะห์ต้องลดกำลังคนที่ส่งไปสนับสนุนรัฐบาลซีเรีย ในปี 2567 กลุ่มกบฏเปิดฉากโจมตีเมืองอะเลปโปในขณะที่พันธมิตรของซีเรียกำลังพัวพันกับการสู้รบในสมรภูมิอื่น เปิดทางให้กลุ่มกบฏยึดเมืองใหญ่อื่นๆจนกระทั่งบุกเข้ากรุงดามัสกัสได้ในวันนี้หลังจากยึดเมืองอเลปโปได้เพียง 8 วัน เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ส่งผลให้การล่มสลายอย่างฉับพลันของรัฐบาล ประธานาธิบดี บาซา อัลฮัสซาดของซีเรีย ถึงวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2567 นี่คือลำดับเหตุการณ์ของซีเรียก่อนที่รัฐบาลจะล่มสลายในวันนี้นี่เองครับ
ก็ในคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงใจครับ สวัสดีครับ